ออกเสียงที่สอง เหอ เหอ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 หมายความว่าเหอหมายความว่า แม่น้ำใช่ไหมแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนเจ้าพระยาแม่น้ำแม่น้ำเหอ แล้วก็ แคนที่สอง คือ ภาษาไทยว่า ม้า ม้าแต่ว่าภาษาจีนหมา หมา การออกเสียงเปลี่ยนแล้วอ่ะหมา โม โมโปโพโมใช่ไหมโม อา โมอามาการออกเสียงที่สาม มาหมาหมา โอเค มีคุณเปิดไมโครโฟนแล้วโอเคแล้วนี่คืออะไร
มา
มาแต่ว่าการออกเสียงที่สามมาหมา
มา
หมาหมาหมายความว่า ม้าภาษาไทยม้า โอเคแล้วก็ สัตว์นี้สัตว์ตัวนี้ ผมทายว่าคุณจินรู้สึกหน้าของเขาเหมือนม้านิดหน่อยแต่ว่า อยู่พระอยู่แม่น้ำหมายว่าเหอหมาแม่น้ำแม่ม้าโอเคแม่น้ำม้าเหอหมา แล้วเหอหมาก็จังอย่างนี้จังอย่างนี้โอเคนะเหอหมาโอเค next one is โอ้ย this one อิงปี bird bird ภาษาจีน เหนียว เหนียว เหนียวหมายความว่านกmany different kind นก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 เหนียวเขียนอย่างนี้เขียนเป็นอย่างนี้โอเคเหนียว ความจริงนะอันนี้คือเหนียวเหมือนกันนะเหนียวเหนียวเหนียว spell is เหนียว พินยินมาแล้วเหนียวเนื้อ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  ไม่มีอย่างนี้โอเค this one อันนี้ พยัญชนะคืออะไรอ่านว่าอะไร เนอใช่ไหม โปโพโมโฟเตเทเนอ เนอ เนอ อันนี้คืออะไร สระอ่านว่าอะไร
อี
ใช่อีเนออีเนออีผสม เป็น
ซี
นี้นี้ แต่ว่าไม่ใช่ยังไม่หมดอ่ะ อันนี้ สระอ่านว่า อาใช่ไหมอา
อา
อันนี้
โอ
โอ ทำปากเป็นโออย่างนี้โอ อา โอ อา โอ ผสมอ่านว่าอะไร
อ้าว
เอาเอาเอาใช่ใช่เอาเอา โอเคเอาแล้วว่านี่ เนอีนี นีเอานีเอาผสมนีเอาผสมเป็นอะไร นี และเอานีเอานีเอานีเอา เหนียว เหนียว พูดเสียงดังไม่เป็นไรพูดผิดก็ไม่เป็นไรอ่ะเน เนอีนีเอาเหนียวเหนียวยังไม่มีการออกเสียงการออกเสียงคือ การออกเสียงที่สาม เหนียวเหนียวเหนียว มาแล้วอีกครั้งเหนียว นี่ เหนียวอ่านตามผมว่า
เหนียว
เหนียวเพราะว่าเนื้อเนื้อใช้จมูกอ่ะเหนียวเหนียว ใช่เหนียวอ่ะเพลงสุดท้ายเพลงสุดท้าย นี่คืออะไร
ไก่
ไก่ใช่ไก่ แต่ว่าภาษาจีนนะ เปรี้ยวได้ไหม ง่ายๆนะ
จี
ไม่มีการออกเสียงโอ้การออกเสียงที่หนึ่งเนาะ จี มีนักเรียนหนึ่งท่าน พูดถูกแต่ว่าไม่มีการออกเสียงที่หนึ่งอ่ะ G E G where is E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  เฮ้ E เลยอ๋อเฮีย นะ พยัญชนะ G ใช่ไหมอันนี้ G อันนี้คือ ทำง่ายๆอ่ะ G G E G E G แล้วก็การออกเสียงที่หนึ่ง G G โอเค แล้วตอนนี้ เรา ที่นี่ ทบทวนอะไร จำได้ไหมนี่คืออะไรจำได้ไหม นี่คืออะไร นี่ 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 จำได้ไหม ถามว่าอะไร มีพินยินอ่ะ จื อู จู是เสียงดัง จู
จู
ใช่เฮ้ very good เหมือนคุณจีนนะจูใช่จู very good นะ next one เอ้ยได้ไหม นี่คือพูดง่ายๆอ่ะ
ยาจื
ใช่ใช่ใช่鸭子จำไว้อ่ะ鸭子鸭子 แคนที่สองคือการเสียงเบา ก็ไม่ค่อยสำคัญเพราะว่าคุณพูดแคนเดียวยาโอเคแต่ว่า鸭子鸭子เหมือนกันโอเค โอเค鸭子นะ อันนี้จำได้ไหม เออนี่คืออะไร แม่ แม่นานอ๋อแม่นานแม่นานไม่ใช่แม่ I'm sorry แม่นานอันนี้ก็หมายม้าแม่แม่น้ำม้าคืออะไร ถามว่าอะไร
เหอหมา
อ่า เหอหมาเหอหมาโทษไทยอย่างนี้ อ่าหิวข้าวตัวต่อไปอ่ะหิวข้าว โอเคเหอหมาใช่ very good อันนี้คือนักเรียนนักเรียนชื่ออะไร พรงนับ พยาใช่ไหม the first one
พันการ
พรงนับ อ่ะ ขอพูดอีกครั้งหนึ่ง
นการ
นักการใช่ไหม
พันการ
พันนักการอ๋อพันอยู่ในภาษาอยู่ประเทศจีนมีนามสกุลชื่อพันนะไม่มีเชื้อสายจีนใช่ไหมมีไหม มีไหม พูดภาษาจีนเหมือนภาษาคนจีนนะอืม โอเคนะเหอหมาอ่านจำผมว่าเหอ หมา เหอ หมาพนักงานพนักงานอ่านตามผมว่า เหอ หมา
เอ๋อหมา
ใช่เหอหมา โอเคสุดท้ายสุดท้ายอันนี้ ก
จี
ใช่จีกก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 โอเคโอเคอย่างนี้ลงอย่างนี้ โอเคแล้วthis one this one อันนี้ this one เฮ้ย เฮ้ย ไม่รู้对 this one สุดท้าย เอาอะไร
เหนียว
เหนียวvery good พนักงาน very good นะพนักงาน very good เหนียวเหนียว เหนียวหนึ่งสองสามแล้วแต่เรานี้ตอนนี้เราก็เปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนแล้วก็คุณรู้ไหม เหนียว อะไรนี่คือ 河马 鸟河马
河马
ใช่เหนียว河马ตอนนี้ เทียนไหนหายไปแล้วเทียนไหนหายไปแล้ว
เหนียว
เหนียวเหนียวหายไปแล้วโอเค แล้วก็เหนียวแล่I'm sorry this one เหนียวแล่
จี
กดตาโอเคจีจี พนักงานดูได้ไหมภาษาจีนจีของจีนภาษาจีนของเหนียวเหมือนกันใช่ไหมเหมือนใช่ไหม เกี่ยว
ค่ะ
ขาขวาของจี คือเหนียวใช่ไหมขาขวาของจี是เหนียวใช่ไหม โอเคหมายว่า อยู่ประเทศไทย ไก่ เหมือนเนาะ มีบางทีใช่ไหมโอเคลักษณะโอเคเหนียว และจี อะไรหายไปแล้ว อะไรหายไปแล้วอะไรหายไปแล้ว อะไรหายไปแล้ว
河马
ผมถามได้ <laughs> นี่ อะไรหายไปแล้ว
จี
鸡หายไปแล้วใช่鸡เหมือนเนาะอ่ะ อะไรไม่ใช่ไก่เหมือนเนาะ那鸡เหมือนเหนียวโอเคนะเขียนการเขียนก็เหมือนกันอ่ะ鸡หายไปแล้วโอเค แล้ว เหนียว鸭子และ鸡เหนียว鸭子และ鸡เฮ้เหนียว鸭子และ鸡อะไรหายไปแล้ว อะไรหายไปแล้ว
河马
เหอหมาคุณจำเหอหมาได้อ่ะแต่ว่า เหอหมาที่นี่ แล้วก็อะไรหายไปแล้ว อะไร
เหนียว
เหนียวใช่ใช่เนี่ยเหนียวที่นี่นะเขียนอย่างนี้เหนียวเขียนอย่างนี้ เหมือนกัน very good นะโอเคแล้วดังนี้คุณอยากจะคุณให้ดูจริงๆนี่คือเหนียว เหนียวโอ้เหมือนกันโอเค แล้ว ถ้าคุณ like รู้เท่าไหร่อ่ะ มีนกเท่าไหร่ เท่าไหร่กี่ตัว มีเนื้อกี่ตัวแล้วก็一二ก็ผมเรากุ้งผู้กี่ตัวตัวตัวอยู่ในภาษาจีน นี่คืออ่านว่าอะไร ทุกคนนะดูที่นี่นะ อ่านว่าอะไรตัวเหมือนตัวแล้วภาษาจีน อ่านว่าอะไร พยัญชนะ จื จืหมวยหลิงหมวยหลิงของทุกคนลิงจื จื อันนี้ อี อี สระอี พยัญชนะจื จือีแต่ว่าไม่พูดนี่คือจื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 เหมือนกันจืการออกเสียงที่หนึ่งจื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  โอเคนะเหมือนตัว ถ้า ทุกคนพูด มี นอ มีนอสองตัว นอสองตัว เป็นภาษาจีน 鸟两只鸟 โอเค两只鸟鸟นี่两只鸟两只鸟只只ที่นี่只两只鸟แต่ว่า二只鸟一二โอเคเฮ้ยหนึ่งนะ ที่นี่一一只鸟แต่ว่าภาษาไทย นอ หนึ่งตัวใช่ไหม นอหนึ่งตัวนอตัวเดียวนอหนึ่งตัวโอเคแต่ว่าภาษาจีนเปลี่ยนแล้วอ่ะ一只鸟โอเค
ไม่ใช่มันจะเค็มๆหวาน
老师คะ
เหมือนมันไม่
老师คะ
ไป
หน้าค้างคาว
ฮัลโหล
ไม่ได้นะไปตลาดนะ
ค่ะ หน้าค้างคาวค่ะ
คุณก็ต้องเดินหาแหล่งงานก่อนเดินให้ตะคุบเลย
อ่ะ
เองเข้าใจไหมว่าเมื่อก่อน
อ่ามีคนอยู่ข้างๆใช่ไหม